Artlist.io.
啊。
ตอนนี้เราก็มาถึงลี่เจียงแล้วนะคะ ทุกคนก็เพิ่งถึงเลยนะคะ แล้วทีนี้เห็นป้ายเขาบอกว่าสามารถเก็บสตรอเบอรี่ได้นะคะทุกคน
可以品尝的。
好嘞，好嘞。
ดู
You can try eat first.
ก็คือครึ่งกิโล100นะคะ ทุกคนเขาบอกสามารถเก็บได้ตามใจเลย
有呢？
Can try first หรอ
你品尝一个没有
หอมมาก
可以可以可以。
Smell so good.
Can eat.
อุ๊ยเยอะนะ
好吃的很，
嗯，摘吧。
这个小一点的更好吃，这个
อร่อยเนาะ
嗯，好甜。
大的这个更好吃。
This is good, no big.
Not big one.
对对，no big man, big more.
一定大的好吃，它那个
อร่อยมาก
大小好吃啊。
อร่อยมาก
就这种大，这么大的，
ไม่ต้องใหญ่มาก
อ๋อ
中个中号的好吃。
อ๋อ
嗯，好甜。
หวานใช่ไหม
ใช่ หวานลองกินสิ
啊，真的好甜。
ให้กินได้ ให้ชิมได้
ฮะ ให้ชิมได้เหรอ ตอนนี้ก็มีพนักงานของโรงแรม เอารถมารับนะคะ ทุกคนแล้วก็มาขนกระเป๋า
还真是，你偷偷走一晚上，肯定很累。
不是，他这
ตอนนี้เรากำลังเดินทางเข้าไปใน
不太友好。
โรงแรมนะคะ
อะไรนะ
ไม่มีอะไร อะไรเนี่ย
这边这是白的。
ตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่เที่ยวของ这叫什么地方
白沙古镇，
白沙古镇นะคะ
丽江。
ของลี่เจียงนะคะ ทุกคน ก็สวยมากเลยนะคะ ทุกคนจะเป็นภูเขา แล้วคนก็เยอะด้วยนะคะ ข้างใน จะบอกว่าที่นี่อากาศก็คือ แต่ละวันก็คืออากาศไม่เหมือนกันเลยนะคะ ทุกคนจนแบบว่าเราตอนนี้ก็คือเป็นหวัดนิดหน่อยนะคะ กินยาไปแล้วก็น่าจะดีขึ้นนะคะทุกคน这烤什么呀？
牦牛肉串10块一串。
烤什么？
牦牛肉。
牦牛。
哦，牦牛。这来丢了。
这俩不知道丢了。嗯，看什么呢？
嗯。
อากาศวันนี้ก็ค่อนข้างร้อนนะคะ ทุกคนแต่ว่าเมื่อวานเนี้ยก็คือไม่มีแดดเลยนะคะ แล้วก็แบบลมเย็นแล้วก็ฝนตกแล้วเมื่อวานเนี้ยเราก็คือตากฝนด้วยนะคะ ก็เลยทำให้เป็นหวัดไม่สบาย
有点高反，就是在这个高的地方不舒服，
อ่า
有点那玩意儿。
เออสามีบอกว่าเราน่าจะเป็นแบบว่า เขาบอกว่าอะไรแบบอยู่ในที่สูงแล้วแบบจะทำให้ ไม่สบายแล้วก็แบบเวียนหัวแบบอาจจะอาเจียนได้อะไรเงี้ยนะคะทุกคน นี่ไม่有啊
我没事儿，
你没事
上昨天着凉，今儿也没事了，
嗯，是。
没什么感觉呢。
牛肉是吗？牛
对，就特大那黑色那长毛的那牛，
哦哦，牦牛
牦牛。So big，
，so big 啊，
Same me 好
特大。
อ๋อ
ซอสอร่อย
อร่อยเหรอ
这是牦牛肉，
牛肉就是。
เนื้อ เนื้อวัว
เนื้อวัวที่มันผมยาวๆอ่ะ
นัวนัว
อ่า ที่เขาใหญ่ๆอ่ะ ใช่ไหม
นุ่มมาก
哎，好嫩呀，可以，来一口。
อ๋อ 你吃吗？
我不是女的，女的。
不是不是，
嗯，我会再买的。แล้วเราจะมาซื้อไอ้เนื้อวัวกินนะคะทุกคน เมื่อกี้เพื่อนสามีเขาซื้อเขาบอกว่าอร่อย 来来一串，10块钱是吧？
对，10元。放辣椒吗？
放一点点就够。
好嘞。
谢谢。ใหญ่มากค่ะทุกคนไม้ละ50 บาท เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ อืม นุ่มมาก นุ่ม มันนุ่มมาก คล้ายๆกับเนื้อไก่อะหนูว่า
แต่ว่ามันนุ่มแล้วมันไม่รู้บอกไม่ถูกมันนุ่มกว่าเนื้อไก่นะไก่ถ้าเป็นไอ้นั่นมันจะ
因为我印象中牦牛肉特硬，不知道为什么这特嫩。
อ่า
腌过呀，大哥。它没有肥肉。
อืม อร่อย
我去香格里拉那边吃那牦牛肉火锅，那肉巨鸡巴硬，吃的特累嘴。
不是有。那。
ตอนนี้เราก็มาแวะพักตรงที่เป็นวัดนะคะ ทุกคนเป็นวัดจีนแล้วเราเห็น เขาขายกาแฟเนาะเป็นรถขายกาแฟอย่างเงี้ยตอนนี้เราอาจจะแบบว่าพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ ทุกคนเพราะว่ากินยาไปแล้วแบบก็จะเป็นมึนหน่อย
我晒晒我也困了。
ตรงนั้นนะคะไอ้ตรงพื้นที่หญ้ามันก็จะมีม้าอยู่นะคะทุกคนแต่ว่าเราไม่กล้าเข้าไปอ่ะ เรากลัวม้ามันดีดใส่เราอ่ะ
ตาแตก
嗯嗯。
กินกาแฟเสร็จแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เราก็กำลังเข้ามาด้านในของวัดนะคะ เฮ้ยมีน้องแมวด้วย
在泰国人带着泰国人一块出来玩有一个弊端，就是看见庙就必须得去一趟。
เมียว
这干嘛要抓这个猫啊？
หุย 怀孕呢？是怀孕的吗？
<laughs> 不知道。
ท้องเหรอ
走啊，进山门。
刚才我要摸他肚子，
别打你，
他要打我。
进山门了。泰国人是不是就是只要是庙就必须得去一趟啊？
哇啊是，
哎，是庙就必须得搂一下子。
对，
哎，
这里去一趟。
我这都有点高反了，一让爬楼梯。
嘿嘿。
啊，有嗓子声都不一样了。
哇，
嗯。
是。ทุกคนได้ยินเสียงไหมคะ เป็นเสียงสวดมนต์ของที่นี่มันจะไม่เหมือนกับที่ไทยนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นด้านในนะคะทุกคน อันนี้เราก็ใส่ เขาจะมีให้ใส่ที่ สวมรองเท้านะคะทุกคน เป็นแบบนี้
ฮัลโหล
ไม่จำเป็นต้องถอดรองเท้านะคะทุกคน
ทำนี่ทำ
เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะว่าที่นี่
This อะไรอ่ะ This อะไรอ่ะ
明白不？
อ๋อ
这个是那个
应该是。
哦，藏传的真人啊，
这อะไรอ่ะ
哦，学过。
我不用。
นี่อะไรอ่ะ
这个是，这个是你看他拿的法器，这好像文殊菩萨，这个像是文殊。
ประเทศเรากับประเทศเขาไม่น่าจะแบบว่านับถือนิกายไม่เหมือนกัน
藏传佛教。哦，莲花生，对对，这是莲花生。
莲花生。
对，莲花生，莲花生。
这边
是降魔那个驱除心里的那个邪念啊什么的。藏传都拜莲花生。
เราก็จะมาหมุนอันนี้นะคะ ทุกคนเขาบอกว่าหมุนอันเนี้ยครั้งหนึ่งก็เหมือนว่าเหมือนเราขอพรไหมเหมือนเราขอพรแบบว่ามีเงินมีอะไรอย่างเงี้ยเป็นหมื่นครั้งแสนครั้งนะคะ ทุกคน มันก็จะอยู่ล้อมรอบโบสถ์เลยนะคะ
不堕三恶道。消业障，不堕三恶道，消尽业障，多度一生。OK，没事没事。这家他这个，这他这。
ที่นี่ละ
ทุกคนเราถึงแล้วนะคะ ทะเลสาบภาษาจีนเรียกว่าเวิร์นไหนะคะ ทุกคนสวยมาก คือแบบว่าล้อมรอบไปด้วยภูเขาแล้วก็มีม้านะคะ ทุกคน เขาเลี้ยงม้าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงห่าน สวยมากเลยอ่ะ
有海鸥呢。
啊，哪有啊？
哇，好看。
外南呗。
ไม่ไหวหนาว อ๋อ
上面有云盖着，那个颜色。给录个照片。
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนตัวม้าแล้วนะคะทุกคน ครั้งแรกเลยนะคะทุกคนที่เราขี่ม้า
毛了毛就是知道我没有时间。
上不去啊！
没，吃上早餐呢，不是。
Listen to me.
是没我说没
Listen to me. Here,
我
your power.
知道吧？
妈，我说跑出我妈还科学的。
哎，我也感觉。
欧文，你就记住俩腿使劲儿，
那我别感觉我是这个。
两条腿夹着马，
小康，
啊！
就稳了，你就俩腿使劲儿。
走走。
走啦！
一会儿就是俩腿，
嘿。哇！
哎呀，我天，我说
เหมือนม้าเขาฟังรู้เรื่องนะคะทุกคน
到毛，你个老女子干小也是谁？
嗯，
几个我呢？这些还是小苗了。
我杀！干啥东西啊？
几个的还那些还草子干小苗子要呢？几个当你自干咱呢？ <laughs> 那确实呗，我到我也听过嘛。
嗯。
听过了跑说说你嘛讲嘛。妈妈，你们个个是站的那个
没得没得没得。
我。啊，手上里面该是什么是啥样的意义嘛呀？
我那个什么是个
啊！呜呜呜呜，
这个边三和浪热嘛。
慢慢慢慢。
慢走。慢。慢。
哇！嘿嘿。
好玩吗？
哎，我过来了，我过来，过来，我这边。
你还没来哇？
我想没了啊。
ทุกคนอันนี้จะเป็นลานแบบว่าหญ้านะคะ ทุกคนสวยมาก
啊！我们哪边吃吗？
ว้า
哪边直接？我来，
哎，你个大老板就没我。
我就是哪边直接。
ตอนนี้ก็พาม้ามากินน้ำนะคะทุกคน 他几岁了？
好吗？他6岁。
6岁了。
对。
哇，这马能活几岁啊？
这个马啊，30岁左右。
哦。
我说啊。